Kenapa tahu tu?
นู่นเพื่อนๆมาแล้วนู่น
ฮะ
มาแล้วขายอะไรนี่ ขายอะไรอ่ะ เราเปิดดูสิขายอะไร
โรตี
ฮะ
โรตี
โรตีอะไรเขาเรียก โรตีอะไรอ่ะเปิดดู
โอ
ฮะ
เมาเลยนะ
เมาหมดเลย
ใช่ครับ
มีเท่าไหร่นี่
มี5 อัน 5 ชิ้น
เราดูเปิดดูสิ คือมาเห็นไหมโรตี20 บาทนะครับ เดี๋ยวไปที่ร่มหน่อย อมนะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปที่ร่มหน่อยร้อนแดดร้อน ใช้กลองกี่บาทนี่20 บาทใช่ไหม
20 บาท
โอ้พอดีผมเห็นเขามาผมเรียกมาเลยนะครับเพื่อนๆกลอง25ใช่ไหม
เรา25 อ๋อเดือนบวชลดมาเหลือ20
อ๋ อปกติ กลอง25ใช่ไหม
ใช่
พอเดือนบวกเขาว่าลบใช่ไหม
ใช่ลดเหลือ20 บาท
มีเท่าไหร่นี่ ในถุงก็มีนะครับเพื่อนๆดูในถุง โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยครับเพื่อนๆช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวขายแถวไหนนี่
ตะวันเนี่ย
จับอันเน่ โอ้ขายตั้งแต่เริ่มกี่โมงนี่
แล้วแต่
ฮะ
ไอ้หกไอ้ pukul 9 apa pukul 12.
9 โมง เขาว่า9 โมงนะครับเพื่อนๆดู โอ้ยังสวยเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แต่วันนี้เรากินไม่ได้นะครับ พอดีถ้าเราเมาก็มาให้เขาไปแจกนะครับ พอดีเห็นเขาผ่านมาทางนี้ผมก็เรียกมานะครับจะให้เพื่อนๆดูโรตี ต้องเปิดบัวนั่นแหละถึงจะกินได้วันนี้กินไม่ได้นะครับ โอ้ ยังร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆดู เพื่อนๆเห็นไหม โรตี มีน้ำจิ้มด้วยนะครับเพื่อนๆ แกงอะไรนี่เขาเรียกนี่แกงกะหรี่ใช่ไหม
แกงสเต็ก
สเต็กใช่ไหมอ๋อนึกว่าแกงกะหรี่ <laughs> เหมือนแกงกะหรี่ไม่ใช่นะแกงสเต็กนะครับ มา นึกว่าแกงกะหรี่ไม่ใช่ครับว่าแกงสเต็ก ขายโรตีนานหรือยังนี่
ขายโรตีนี่ก็ประมาณ50 ปีรุ่นต่อรุ่น
รุ่นต่อรุ่นใช่ไหมโอ้มันสดทอด
หลายรุ่นแล้ว 2-3 รุ่นแล้ว
นี่กี่รุ่นแล้วนี่3 รุ่นใช่ไหมรุ่นที่3ใช่ไหมนี่
รุ่นที่3
โอ้สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆนี่รุ่นที่3นะครับ พอดีให้เขาไปแจก เรามาให้เขาไปแจกเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เขาแจกเลยนะครับเราเหมาก็ให้เขาแจกเลย ขายรุ่นต่อรุ่นนะครับเพื่อนๆยังมีกี่อันแล้วนี่ มีเท่าไหร่นี่
มี7
7ถ้านั้นเหมาหมดเลยนะครับให้เขาไปแจกนะ พอดีถ้าเราเมาเยอะก็เรากินไม่ได้นะให้เขาไปแจก ถ้าเพื่อนๆจะซื้อจากอุนนุงอ่ะ ติดต่อทางไหนได้ ทางอ่ะเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วโอ้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาครับเพื่อนๆ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามานี่เพื่อนๆเห็นไหมในกล่องก็มี ดูเพื่อนๆเห็นไหม ในถุงก็มีนะครับเพื่อนๆในถุง เขาว่าแกงสเต๊ะใช่ไหมคนว่าแกงกะหรี่แล้วก็มันมีอะไรนะที่สีเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถั่วเหลือง
อ๋อแกงถั่วเหลืองนะครับมีครบเลยนะครับเพื่อนๆ เขาสะท้อนรุ่นต่อรุ่นนะครับ ดู ยังร้องเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ปกติใครที่ไหนโจะปานเนใช่ไหม
เจาะอันนี้
เจาะปานเนโอ้ เขาขายเจาะปานเน ถ้าไม่ใช่เดือนบวชก็ขายแถวไหนนี่
เจาะอันนี้กัน
เจาะปานเนเหมือนใช่ไหมเห็นขับรถมา โอ้
ส่ง
ผมเห็นเขาขับรถผ่านมาทางนี้ผมก็เรียกมานะครับเพื่อนๆดู พอดีผมจะมาให้เขาไปแจกเลยนะครับ ถ้าเรามาเราก็กินไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วจะไปแล้ว
จะไปแล้วใช่ไหมโอเค มาหมดเลยนะครับเพื่อนๆทั้งหมดนี้กี่บาทนี่ เรานับดู
120 120
เดี๋ยวเรามาก็เราเดี๋ยวเราไปแจกนะครับเพื่อนๆให้เขาเปิดบัว ร้อยเท่าไหร่นะ
120
ครับโอเคมาหมดเลยนะครับพอดีเห็นเขาผ่านมาตอนนี้ผมเรียกมาเลยครับ120ใช่ไหม โอเค เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะให้ผมไปเมาที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับดูเจ้าของโรตีโอเคพอดีผมเรียกมาทางนี้พอดีบนถนนมันร้อนนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ I am SEM อยากรู้ต้องลอง